สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอล สำหรับคลิปวันนี้ครับ เอาใจน้องๆนะม.ต้นม.ปลายเลย มีเสื้อเทพศิรินทร์เข้ามาให้น้องๆได้ จับจองกันเป็นเจ้าของทั้งหมด4ตัวนะ โคตรสวยทุกตัวเลยผมบอกเลยแล้วก็ไซส์เนี่ยเป็นไซส์เล็กๆทั้งนั้นเลยนะ ผมจัดมาเพื่อน้องๆเลยนะวันนี้ ติดตามชมได้เลยนะว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะอย่าลืมนะเสื้อล็อตเนี้ยผมจะทยอยลงประมูลนะที่หน้าเฟซผม ตามที่ขึ้นอยู่นี่เลย เข้าไปกดติดตามรอได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า มันจะสวยงามแค่ไหนไป ตัวแรกเลยครับ นี่สวยนะครับเทพศิรินทร์นะครับเป็นไง ยังแจ่มอ่ะโอ้ นะ ร้องได้คำเดียวว่า ไอ้ยะโอ้โหนะ น้องๆหนูๆนะถ้าชอบนะปรากฏติดตามช่องผมรอไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทยอยลงหน้าเฟซผมนะครับนะ
Okay.
โอ้โห งดงามที่สุดอะนะ ทุกอย่างเนี่ยลงเนื้อผ้าทั้งหมดเลยนะ โอ้โห โอ้ยผมแม่งไม่อยากปล่อยเลยว่ะผมอยากจะเก็บไว้ใส่เองมากเลย <laughs> ดูนะความสวยของเขาเนี่ยโอ้โหมันเลอค่าจริงๆอ่ะนะถ้าใครอยากได้ก็ไปเจอกันหน้าเฟซผมนะ โคตรแจ่มโคตรสวยโคตรเท่ถ้าใส่นะ หนุ่มๆติดอ่ะผมบอกเลย
Wow.
โคตรเจ๋ง อ่ะตัวต่อมาครับ เทพศิรินทร์ขอนแก่นนะ ลงเนื้อผ้าทั้งหมดเหมือนกันนะ ตัวนี้นะถ้า หนุ่มๆเห็นสาวๆได้ใส่นะ อุทานได้คำเดียวเลย ไอ้ยะ
Okay. Yeah.
โคตรเท่อะผมแนะนำในตัวเนี้ยนะใครนะใครอยากได้นะ ต้องจัดผมบอกเลยนะต้องจัดเลยแม่งโคตรสวยอ่ะนะ อยู่ในถุงนะสวยสดงดงามนะคือถุงใบเนี้ย นะเป็นถุงราคาถูกนะใครอยากไป อยากจะมีไว้คุมเสื้อนะก็ตามลิงก์นี่เลยนะ โคตรเท่จริงๆ อันนี้เป็นเบอร์29นะ โอ้โห สวยนะครับ นี่นะแล้วก็ด้านหลังก็ มันเลอค่าอยู่แล้วนะมันสวยในตัวมันอยู่แล้วนะเป็นของใหม่นะเพียงแต่ว่าป้ายอ่ะมันไม่มีห้อยแค่นั้นแหละแต่มันเป็นของใหม่นะ โอ้ผมอยากให้ท่านนะ ผมอยากให้น้องๆหนูๆนะมีไว้ครอบครองนะจริงๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะอันนี้เทพศิรินทร์จตุรมิตรนะ นี่นะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะ ป้ายห้อยนะนี่ป้ายห้อยเป็นเกรด player นะตัวเนี้ยเป็นเกรด player นะราคาจะอยู่ที่790 บาทนะแต่น้องๆมาประมูลน่ะไม่ถึงหรอกนะเต็มที่ก็400 420ประมาณนี้แหละนะ ถือว่าก็สวยอ่ะนะมันก็ผมว่าไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะวันนี้นะเอาเทพศิรินทร์มาให้ดูทั้งหมด4ตัวนะถ้าชอบนะก็ อย่างแรกเลยเนี่ยเข้าไปในนี้เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยนะเข้าไปกดติดตามหน้าเฟซผมไม่รอเลยนะ ไม่ใช่มีเทพศิรินทร์อย่างเดียวนะ สโมสรในประเทศไทยก็มีนะทุกสโมสรเลยนะยังไงก็เข้าไปประมูลกันได้นะราคามันไม่ได้แพงอย่างที่คิดหรอกนะ โอเคครับก็ถ้าใครมีอะไรนะก็ พิมพ์มาใต้วิดีโอนี้เลยได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับนะส่วนใครอยากดูคลิปอื่นเพิ่มเติมก็หลังจบวิดีโอนี้ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับโอเควันนี้ผมขอตัวชิ่งไปก่อน นะครับ
เซ็งว่ะ ปังมึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย